ไปดูบริเวณชายแดนจังหวัดตากหน่อยนะคะ
ครับ
เมื่อเช้าตอนเบรกแรกพี่โจเพิ่งเล่าว่าเป็นชาวจีนหนีตายจากการทลายสแกมเมอร์ที่กัมพูชา
ถูกต้อง
แล้วเขาหนีมาอย่างบ้านเรา ล่าสุดเป็นกลุ่มอินเดียทะลักมาอีกนะคะคุณผู้ช้มชายแดนแม่สอดแทบแตกอะค่ะ
โอ ครับ
ตอนนี้เห็นบอกว่าต้านไม่อยู่แล้ว เพราะว่ากลุ่มสแกมเมอร์ต่างชาติจำนวนมากหนีตายทะลักข้ามแม่น้ำเมย จากเมืองเมวดีมาอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก พบว่าส่วนใหญ่เป็นชาวอินเดียนะคะโดยภาพที่เห็นเนี่ยตอน 6 โมงเช้าค่ะ บริเวณชายแดนไทยเมียนมา ล่าสุดเนี่ยตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาจนถึงเช้ามืดวันนี้ พบชาวอินเดียแล้วก็อีกหลากหลายประเทศหลายสัญชาติค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ดูเนี่ยคือผิวดำหนีตายข้ามแม่น้ำเมย ขึ้นมายังชายฝั่งไทยนะคะ ที่ด่านพรมแดนถาวรแม่สอดแห่งที่ 1 และแห่งที่ 2 ตอนนี้เพิ่มเป็น 400 คนแล้วค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องมีการเสริมกำลังการไปรับตัวต่างชาตินะคะ
ครับ
กลุ่มทำงานสแกมเมอร์ไปไว้ในที่แรกรับที่ทางราชการจัดเอาไว้เป็นแบบฉุกเฉินซึ่งจัดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแล้วก็มอบอาหารน้ำดื่มนะคะ ช่วยเหลือตามหลักมนุษยชน ซึ่งยอดต่างชาติที่หนีตายเข้าไทยตอนนี้พุ่งขึ้นเรื่อยๆเลยคุณผู้ชม โห เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ครับ